สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สังเ p Channel และทางเพจไก่ดีบายเนาะมือนี่ค้ายๆไปปะสภาพยับเยินเนาะมารีวิวสภาพโดยรวมเนาะกล้องแอมอีหกไปทางบนะีเจเนาะเป็นแอมนอกโบมนโบเคยเห็นนะเคยเคยเห็นนะนี่เนาะ เจ้าของเพิ่นว่าเอามาให้ให้แปลงเนาะคิดเบิ่งสิแปลงได้บ่เนาะสภาพนพี่พพวกย่อมนี้ก็เป็นตาแปลงว่าเบิ่งมาเบิ่งส้มกันเนาะสภาพไฟเนาะอ,อันอันอัน,นเนาะเป็นวอลลุ่มทางหน้าเลยน,นี่เปิดไฟกันเนาะเป็นวอลลุ่มเนาะอันนี้นวอลลุ่มน วอลุ่มเสียงวนเนาะมิกมิกเตอร์ยอคมิกปิซังอานเรเป็นเนาะเราวนิโคกลางแหลมมาประมาณนี้วอลุ่มใหญ่ๆเนาะนี่เนาะยังมีสกีนอ้อยเนาะคุณรวมโบเคยเห็นกี่กันเนาะเคอาห่าลอยวัดเฮ้ยมันเคอาห่าลอยหลุดกันะ หลุดเพลนอย่างนี้เนาะเ <c oughs> บิ่งทั้งหลังนี่เนาะเมื่อเบิ่งสภาพกล่องเบ้งเบซี่แกะทางในเบิง่งเนาะเราหาก,กัเคยเจอในนี้ก็เอามาให้กันแปลงเนาะมีพัดลมสองตัวเนาะอันนี้บวมีเนาะมีทางในอันนี้พมมัดลมหีาาุดดูอากาศออกเป่าสิ่งดูดู มนันอีกมีเนาะทางหลังเนาะมีมีขั้วลำโพงดำแดงแล้วก็มีหลอนีดเนาะสเปคคอร์ลำโพงก็มีนะนี่เนาะคุณเนาะกล่องกับหุนเลยเนาะ บัง,นะาางกันเลยเนาะแาตว่าข้างหน้านี่แตกเลยเนาะเป็นยางนะเนาะเป็นพลาสติกเนาะนี่เนาะเป็น <Wow. S 1> บอลบอนนะลูมสีบอลลูมแบบแบบมีบุเคยเห็นนะบบลุ่มบอลลูนแบบนี้เนาะ sẵn bốn trường người như này, bộ khay năm trăm năm mươi ngàn ngàn đi nào, này nó sáu tỷ nó, sáu tỷ nó มันมันเป็นยังเนาะมันจังเป็นแล้วนี้เนาะยังเต็มนี่เนาะคือว่าได้ยินข่าวว่าเจ้าของโยนโลงเฮือนเนาะโยนทิ้งลงเฮือนเนาะเนาะไฟหมอแปลงเหมือนไฟหมอแปลงเนาะเวลาคนเลยตายเนาะไฟยิ้มไส สายสี่สิย์สี่สโวลตนะ์เนาะไายย่อยนี่มีแโวลต์สิโวลตนะนะ์เนาะสิบเจ็นย์เจ็นาะมองแปลงกันใหญ่เนาะสี่สองลูกเนาะคาปาสองสองลูกเนาะคาปลานี่แปบโวลตนะ์เนาะหกพั เป็ดลอยไมโคพรพลัดเนาะสองลูกใส่แบบนี้เนาะนี่เนาะเลยอดุดยังซีม่าแอมซีร้อยโวลต์เนาะเป็นเกียนไว้ในแผ่นปิดน,นะขนาดอะพุทธ <c oughs> ข้างละสองคู่เนอะจักเบอ่อยังซิพิท <c oughs> อ๋อหัไปเนาะไอ้เนาะเนาะเนียง <c oughs> มีดีเลยดําเนาะ มีดีเลย์มันกันลำโพงลำหน่นอยตั้งเลยแอมเทนนี่เนาะมีเทสเตอร์ขนาดข้างละสองคู่เนาะอันนี้พัดลมพัดลมอัน,นดูหน้ากาศจากโมเปงของเนาะตรงนี้ทางล่างเป่าซิงเนะะาะสบายควาหอนมาเบิ่งผังนี่เนาะผังนี้กันนี่เนาะ พังพังนี่เป็นเป็นภาคไฟเนาะเป็นเป็นพังนี่เป็นเป็นบอดไดเนาะไดพังนี้เนาะไดพังนี้อันนี้คืออยังเ,เก็นเนยัง ฝั่งนี้พุดนะขาเขา่านะมันเห็ดมาดีเนาะวงจรตัวนี้อีกเต็ดออกออกเปะมาดีกดสกวลนะแต่เป็นแอมนอกรนบอกจะคล้องคุณว่าแอมนอกหรือ,อเป็นแอมนอกรนแอมซื้อมาแต่เดียนะ๋ยวพักใต้เนาะเงาเบิองเนานะออกเปะก็ใหญ่อยนะู่เนาะใหญ่กว่ามือเนาะ เห็นมุมแปลงใหญ่เนาะใส่ไฟส,สี่สิบสองเนาะนี่เนาะโอ้โหสิกลับคืนสู่สภาพเดิมได้บ้างจะเป็นอย่างไรเพ่แห้งอะไรเนาะ แตกขาก,กูเลยเนาะตัวนี้นะสุดทางหนาเนาะไม่นอนกันเนาะเนาะนี่เพนะื่อนหายมะแปลงาหายเหมือนว่าสีดังบอเพื่อนเพื่อนลองอเมือ่อไรเหมือนว่ามันดังอืดเพื่นเสียบเบิ่งโอ้สภาพกันในบวก้าเสียแล้ว เขาพีนน่นี่ยนะน,นี่เนาะพี่แนมรุ่นเก่านะเนาะเจว่าใส่นี่ใส่ไฟแห้งเนาะไฟสนะีสีฟองเนาะนี่นะเนาะกาสิประมาณนี้เนาะแนมเก่าเดี๋ยมีต่ออยู่เนาะคือตอนนี้สีมารีวงสภาพโดยรวมเนาะสิไดีมากหมดนะ จีนีมางนะวามาดัดโค้งมันเนาะโค้งของแอมนี่เนาะดัดโค้งแอมเนาะแล้วจะมาเสกมึงตัวได้ตายตัวไดเสียเนาะว่าสิสามารถกูคืนใน,ทน,นบทสีดังบอกยัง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 บอกรันตีเนาะแต่ว่าแอมนี่มีมีการสอบม,มาแล้วเนาะมีห้อยสอบม,มาแล้วเนาะมีห้อยสอบม,มาไหน มีห้อยสอบมาแล้วอ่าซคลิปเกิดซีพอรประมาณนี่เนาะกันสำหรับการรีวิวแอมแทนนี้เนาะตกจากจากจากเฮือนเนาะที่เบิ้งนะเฮือนกับประมาณสองเมตรปลายไปเลยเนาะหรือว่าอะไรโยนลงมาจากเฮือนบู๊บบู๊บเป็นยังแต่ฮูแต่ว่าตกจากเฮือนเนาะสภาพยังมุนไปไปเลยเนาะ โอ้โหโก,โกูกูชีวิตขึ้นสิได้บ่เนาะ,นะแอมแทนนีน่เนาะอ่ะบิางๆงข้างหน้าอีกหน่อยเนาะเป็นแล้วได้ออ้นี่งคู่คนน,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 นนั้นน่ะนี่เราทางหนานะเป็น่นไนี่เนาะมีไฟบอกแจ้งสถานานะเนาะ เพราะรูมใหญ่มีบิดมีไฟคูคูอันเนาะเนาะ,นะไฟต่อมาเนาะไม่เขาว่าเปิดปุ๊บแลวมีไฟปั๊บแล้วเนาะแน่นอนอะไรเนีเออ่ยครักครักโอเคคลิปกระสียาวเกินไปแล้วเนาะ